สวัสดีครับ พี่น้อง FC ทุกท่านครับ ครับ มื้อนี้ผมสิพามาหาเลขล่างเนาะพี่น้องเนาะครับ เป็นสูตรคำนวณเลขล่างครับผม 2 ตัวล่างพี่น้องครับ สูตรคำนวณหวย 2 ตัวล่าง ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็คือ กับผมแอดมินเนาะครับ สิพามาหา 2 ตัวล่างครับ ครับ วิธีหาครับผม พี่น้องเบิ่งไปนำกันนะครับ สิได้เฮ็ดเป็นครับ ถ้ามันแม่นพี่น้องก็ลองเอาไปคำนวณเบิ่งครับ โดยใช้ครับผม รางวัลที่ 1 ของงวดประจำวันที่ 16 กุมภาครับผม 66 เนาะพี่น้องครับผม รางวัลที่ 1 ของงวดประจำวันที่ 16 กุมภาครับผม ก็คือ 590417 590417 ครับพี่น้อง ผมสิแยกเอาไว้เลยเด้อพี่น้องครับ สิได้สังเกตเบิ่งง่ายก็คือครับ เอารางวัลที่ 1 มาแยกออกจากกันครับ เพื่อหยังติครับ เพื่อจะได้เอามาบวกกันเนาะพี่น้องครับ หาผลลัพธ์ของมันครับ เอา 590 บวกกับ 1417 ครับผม ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ 1007 ครับ ผลลัพธ์ของมันคือ 1007 พี่น้องครับ ต่อไปครับ เฮาใส่รางวัลที่ 1 ของงวดประจำวันที่ 1 มีนาคมครับผม ประจำวันที่ 1 มีนาคม 66 ครับผม เลขรางวัลที่ 1 417652 417652 ครับ พี่น้องกะคงสิยังคุ้นเคยกับเลขตัวนี้ดีเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามันเพิ่งเฮ็ดให้เฮานี่ตกใจ มีพี่น้องหลายท่านครับ แบ่งออกแล้วครับ นำสองตัวนี้มาบวกกันครับพี่น้องครับ 417 บวก 652 ครับผม ผลลัพธ์ก็คือ 1069 1 โอ้ ขออนุญาตครับพี่น้อง สีน้ำเงิน 1069 ครับผม ครับ ได้ผลลัพธ์แล้วครับพี่น้อง ให้เฮานำผลลัพธ์ทั้งสองอันนี้ครับ ออกมาขยายอีกพี่น้อง ก็คือ 1 บวก 0 บวก 0 บวก 7 ครับผม อันนี้ก็คือกันครับ ผลลัพธ์ตัวนี้ก็ยกลงมาเลยพี่น้อง 1 บวก 0 บวก 0 โอ้ บวก 6 ครับพี่น้อง ขออนุญาตครับ ครับผม บวกเลข 6 ด้วยพี่น้อง บวก 9 ครับ <coughs> พี่น้องครับ มาลองบวกกันเบิ่งครับ 1 บวก 0 ครับผม เท่ากับ 1 ครับผม บวกมาเรื่อยๆครับ ก็เท่ากับ 1 ครับ 1 บวก 7 เท่ากับ 8 ผลลัพธ์ที่ได้คือเลข 8 ครับพี่น้องครับ 1 บวก 0 ครับผม ได้ 1 1 บวก 6 ได้ 7 ครับผม 7 บวก 9 เป็น 16 ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ 16 ครับพี่น้อง ผลลัพธ์ได้แบบนี้แล้วครับ ให้พี่น้องนำผลลัพธ์ทั้งสองตัวนี้ครับผม ครับ สองตัวนี้ เอามาบวกกันอีก ก็คือ 8 บวก 16 ครับ เท่ากับ พี่น้องครับ 8 บวก 16 ครับ บวกแล้วได้ 24 เนาะพี่น้อง เฮาเหลียวเบิ่งมันก็คือจั่งคือง่ายแท้สิว่า ครับผม ครับ เลขล่างครับผม สองตัวที่เฮานำหากันอยู่ก็คือ ครับผม 24 เนาะพี่น้องครับ เลขล่างครับผม งวดหน้าก็คือ 24 ครับ ขออนุญาตครับผม เอามาขยายพี่น้องเบิ่งอีกครับ ก็คือ วิ่ง 2 กับ 4 ครับ แอดมินขออนุญาตจับคู่ให้พร้อมเนาะครับเนาะครับ 2 4 4 2 ครับผม ตัวเด่นของมันก็คือ ครับผม 2 4 4 2 ครับ นี่คือตัวเด่นครับ ตัวรองครับพี่น้องครับ ตัวรองก็จะมี 2 3 3 2 ครับ ขออนุญาตครับพี่น้อง 2 5 5 2 ครับ เนี่ยครับพี่น้องครับ ตัวเลขเป็นเพียงแนวทางเนาะครับเนาะครับ เพื่อให้พี่น้องครับ เอามาเปรียบเทียบกับเลขที่ครับ พี่น้องมีอยู่ในใจอยู่แล้วครับ ถ้ามักครับผมกะเอาไปพิจารณาเบิ่งครับ ถ้าบ่มักหรือบ่ถูกใจครับผม FC ท่านใดครับ ในเรื่องของการคำนวณสูตรหวย 2 ตัวล่างเนาะพี่น้องครับ ก็ขอประทานอภัยเนาะครับเนาะครับ ผู้เฮ็ดขึ้นมาจัดทำคลิปครับ บ่มีเจตนาครับ ที่สิไปเฮ็ดให้บ่ถูกใจผู้ใดเนาะพี่น้องครับ เจตนาที่เฮ็ดคลิปขึ้นมา ก็อยากให้พี่น้องครับ มีตัวเลือก สำหรับตัวเลขที่เฮามีในใจ ถ้ามันคล้ายกันครับพี่น้องก็สิมีความมั่นใจเพิ่มขึ้นอีกครับ ในการเลือกซื้อเลือกหาฉลากกินแบ่งรัฐบาลครับ พี่น้องก็สิอยากที่สิไปซื้อครับ มักบ่มักจั่งใดสามารถคอมเมนต์ได้เด้อครับพี่น้องครับ ผมสิตอบทุกคอมเมนต์ครับผม ครับ สำหรับคลิปนี้ครับ ทางกับผมช่องของพ่อลูกดก พารวย Channel เนาะครับ ก็ฝากให้พี่น้องครับ กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้ครับก็ขออนุญาตจบแต่เพียงส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ